มีตัวครับ มีตัวครับ นี่ครับ อู้ มีตัว เหมือนจะสองตัวด้วยนะครับ โอ้สองหางแล้วครับ สองหางครับ เข้าคู่เลยครับ หลังสุดท้าย สวัสดีทุกท่านที่เข้ามารับชมนะครับ ก็สำหรับวันนี้ ก็จะพาทุกท่านมาดูบั้งลันดักปลาไหลนะครับ เหยื่อที่ใช้ก็จะเป็นโครงไก่ โครงไก่สดนะครับ สำหรับหมายวันนี้ครับ ก็จะเป็นหมายใหม่ครับไม่เคยมาใส่ เพิ่งมาใส่ครั้งแรกครับ ไม่รู้จะมีตัวไหมนะครับ ไปครับตามลุ้นตามชมกันครับว่าวันนี้จะหมานไม่หมานครับไปครับลุย อ่าลุ้นหลังแรกกันครับ เบาๆครับ เงียบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มาหลังที่สองครับ เงียบครับ ไปลุ้นหลังต่อไปกันครับ ตรงนี้ก็จะเป็นจุดที่สองนะครับที่ผมมาดักไว้ ดูสภาพไม้ครับ ไปลุ้นกันครับว่ามีตัวไหมนะครับ ปั๊บ เงียบครับ หลังที่สอง สำหรับไม้นี้นะครับ เงียบเหมือนเดิมครับ โอ้ ทางหาหรือโหด หลังที่สามครับ เงียบครับ มาลุ้นหลังที่สี่ครับ หลังสุดท้ายของจุดนี้กันนะครับ เงียบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มาดูจุดที่สามกันนะครับ จุดที่สามนี่ใส่ไว้สามหลังครับ เงียบครับ ไปดูหลังต่อไปครับ ดูกันต่อครับ จะได้สักตัวไหมครับวันนี้ เงียบอีกแล้วครับ ไปต่อครับ มาดูหลังนี้กันครับ เงียบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ มาดูหลังนี้กันครับ จุดนี้ใส่ไว้หลังเดียวทนๆครับ เงียบครับ กระปูเข้าครับ ไปครับลุ้นหลังต่อไปนะครับ มาลุ้นตรงจุดนี้กันนะครับ จุดนี้ทั้งหมดสิบเอ็ดหลังนะครับผมใส่จากตั้งแต่นี่ยาวไปนู่นครับ ไปทางนู้นเลยครับ มาลุ้นกันครับว่า จะได้สักตัวไหมนะครับ วันนี้ เบาครับหลังแรกไปลุ้นกันต่อครับ หลังที่สองครับ หมายสวยนะครับหมายอ่านี่มีตัวนะครับไม่มีตัว ไปครับ หลังต่อไป หลังที่สามครับ เงียบ ดูไม้อย่างสวยเลยนะครับ ทำไมมันเงียบอย่างนี้ มาลุ้นกันต่อครับ เงียบครับ ลุ้นหลังนี้กันครับ เงียบเหมือนเดิมครับ ไปหลังต่อไปครับ โอ้บังลันไหลจม ไหลได้ไง มีตัวครับ หลังนี้มีตัวครับ น่าจะไม่เหลือด้วยนะครับ เพราะว่าบังลันจมครับ ไปหลังต่อไปครับ เงียบครับ ไปลุ้นกันต่อครับ จะได้เพิ่มไหมครับวันนี้ มา เงียบครับ ลุ้นหลังนี้กันนะครับ เงียบ ไปต่อครับ ไปกันต่อ โอ้มดแดงเข้า ไม่น่าจะมีป่าเข้านะครับ มีตัวครับ นี่ครับ มีตัวครับมีตัวครับ ไปลุ้นกันต่อครับ หลังสุดท้ายแล้วนะครับ มาลุ้นกันครับว่าจะได้ไม่ได้ครับ โอ้ มีตัว เหมือนจะสองตัวด้วยนะครับ โอ้ปลามันอยู่โซนล่างครับ ปลาเข้าหลังสุดท้ายครับ สรุปนะครับปลาเข้าสามหลังครับสำหรับการเปิดไม้ใหม่ครับ ดูหมายมันเป็นคลองยาวไปนะครับ นี่ครับเป็นคลองยาวไป ไปครับเดี๋ยวไปลุ้นกันครับว่า จะตัวใหญ่ไหมนะครับ ก็สำหรับการเปิดไม้ใหม่วันนี้นะครับ ก็ยังดีที่ว่ายังได้ตัวอยู่นะครับ ก็จะได้รู้ว่าปลาอยู่โซนไหนมั่งนะครับ ก็โซนแรกสิบหลัง นึกว่าจะแห้วแล้วครับ นึกว่าจะไม่ได้แล้ว สิบเอ็ดหลังสุดท้ายก็ หกเจ็ดหลังแรกก็ไม่เจอตัวเลยครับ ไปห้าหลังสุดท้ายครับ เข้ามาสาม หลังครับไปลุ้นกันเลยครับว่าจะมีตัวใหญ่ๆไหม ตัวแรกครับ ไม่โตเท่าไหร่ครับตัวแรก มาลุ้นตัวที่สองครับ น่าเสียดายครับตัวที่สอง ตัวใหญ่ด้วยนะครับ น่าเสียดายครับ มาลุ้นกระบอกนี้กันครับว่าจะเข้ากี่ตัวนะครับ โอ้สองหางแล้วครับ สองหางแล้วครับ โอ้โหครับ สองตัวครับมีตัวใหญ่ครับ นี่ครับ นี่ โอ้ย ยังเป็นอยู่ครับ นี่ครับตัวใหญ่ครับ เข้าคู่เลยครับ หลังสุดท้าย นึกว่าจะ แห้วแล้วครับ อยู่หลังนี้ครับ นี่ครับหลังนี้ <laughs> กับปูก็เข้านะครับ เดี๋ยวพรุ่งนี้มาซ้ำใหม่ครับ รู้แล้วครับว่าปลาอยู่โซนไหนครับ ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบคุณทุกท่านครับที่เข้ามารับชมครับ เอาไว้คลิปหน้าครับน่าจะมันกว่านี้แน่นอนครับ